ห่างหายไปนานกับรายการ One Fine Day รายการที่จะพาแฟนสิงห์เจ้าท่าไปเจาะลึกทุกเรื่องราวในสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี โดย อี พี นี้เราจะพาแฟนบอลทุกท่านไปชมบรรยากาศนัดเปิดสนามลีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ที่การท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านเป็นแมตช์แรกของฤดูกาลรับการมาเยือนของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่ทั้งสองทีมสามารถเก็บชัยชนะนัดแรกมาด้วยกันทั้งคู่นะครับจะสนุกแค่ไหนมาติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
การเดินทางไปสนามแพทสเตเดียมนะครับมันสามารถทำได้หลายวิธีมากเลยนะครับทั้ง บี ที เอส รถเมล์หรือจะไป เอ็ม อาร์ ที ส่วนเรานะครับเลือกนั่ง เอ็ม อาร์ ที นะครับไปที่สนามนะครับ ขึ้น เอ็ม อาร์ ที มานะครับเจอแฟนบอลสิงห์เจ้าท่านะครับ Hello Port FC
What?
อ่า Port FC
Tonight. Tonight.
โอเค
Yeah. <laughs> Uh, I, I love to go to the games here, so I'll maybe see you tonight.
โอเค
Section B.
โอเคก็ขึ้น เอ็ม อาร์ ที มานะครับเจอแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าเหมือนกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพอเราถึงสถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เราก็เดินออกมาทางประตูหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปทางตลาดคลองเตยนะครับส่วนประตูสองเนี่ยจะไปโรงพยาบาลเมดพาร์คนะครับพอเราออกมาถึงประตูหนึ่งนะครับเราก็จะเจอพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับก็บอกเข้าไปสนามท่าเรือกันได้เลยนะครับ ราคาสามสิบบาทครับหรือถ้าเรามีเวลาเหลือๆก็สามารถเดินไปได้นะครับทางตลาดคลองเตยนะครับ
มาเชียร์การท่าเรือ เอฟ ซี ทั้งทีต้องห้ามพลาดที่จะมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าดังฝั่งตรงข้ามสนามกันนะครับ
วันนี้หยุดครับ ก็คือร้านน่ะอยู่ตรงข้ามช็อปเลยครับช็อปที่คือช็อปช็อปของสโมสรอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับข้ามฝั่งมาก็ถึงช็อปแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าช็อปแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าในช็อปของสโมสรเนี่ยมีอะไรมาขายกันบ้างนะครับก็ไปดูกันครับอย่างแน่ๆก็คือน่าจะมีเสื้อครับเสื้อของแกนสปอร์ตครับแล้วก็น่าจะมีของที่ระลึกเราไปดูกันครับ อันนี้จุดรับตั๋วปีของการท่าเรือนะครับ จุดรับตั๋วปีนะครับ ถ้าพี่ซื้อตั๋วปีอ่ะมันมีอะไรให้มั่งไหมครับ
ถ้าเป็นพรีเมียมก็จะได้กระเป๋าอย่างเงี้ย
กระเป๋า กระเป๋าแล้วก็เสื้อ
ถ้า member อย่างเดียวได้แค่ signbook เป็นลายเซ็นนักเตะค่ะ
ลายเซ็นนักเตะใช่ไหมครับ อ่าอันนี้เซ็นไว้ให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ นี่จะมีสายนี่
จะได้เป็นแบบนี้เลย
อ่าโอ้สวยงามครับ พี่ซื้อสายอ่ะราคาเท่าไหร่
สายยังเป็น limited
ร้อยสี่เก้า
ถ้าสายเท่าไหร่นะครับ
ร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบเก้า
หมวกครับ อันนี้มีหมวก
ใช่ดูหมวก
หมวกขอขอดูได้ไหมหมวก
ขอดูได้ครับ
รู้สึกว่าห้าร้อยห้าสิบมิลลิ อันนี้เอาเข้าสนามได้ไหม
เอาเข้าสนามได้ได้มั้ง
เหรอ อ่าผ้าเชียร์ผ้าเชียร์นะครับสามร้อยสี่สิบเก้าบาท นี่ครับ shop เรานะครับอย่าลืมมาซื้อได้นะครับ
ผ้าสวยมาก และเนื้อดีมาก เดี๋ยวให้ดู
ใครซื้อของที่ช็อปด้านหน้าสโมสรเสร็จแล้ว สามารถเดินทะลุอีกฝั่งเข้าไปในบริเวณสนามได้นะครับ
ครับอัปเดตเวทีของทีมลำไยไหทองคำนะครับ หนูหนูหนูเต้นลำไยไหทองคำได้ไหมมีมีท่าเต้นไหม เต้นไม่ได้เลยเหรอ ร้องเพลงของลำไยไหทองคำต้องเพลงได้ไหมครับ
ซ้อมเดี๋ยวขอไปซ้อมก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยวไปนั่งซ้อมก่อนประมาณห้านาทีเดี๋ยวได้เลย
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูลำไยไหทองคำใช่ไหมครับ หรือว่าจะมาเชียร์ใครครับ
ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมง วันนี้แข่งเวลาหนึ่งทุ่ม นักเตะสิงห์เจ้าท่าจะมาก่อนเวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง เพื่อมาฟิตเนสออกกำลังกาย ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลงสนามในช่วงหัวค่ำ
โอเคไหมปอนวันนี้
ครับผมสวัสดีครับ
โอเค โอเค
ครับ
เซฟครับ
นำทีมโดยคนเจ็บ
คนเจ็บ
คนเจ็บพี่
นี่ก็เขาก็มาเวกันก่อนนะครับกล้ามขาเซฟครับแบ็คขวาพลังม้า
เจอกัน เจอกันครับเดือนหน้าครับ
เดือนหน้าเลยเหรอ
เดือนหน้าเลย
ดูฟิลิปเป้ครับฟิลิปเป้
ที่เห็นอยู่นี่คือการซักซ้อมกิจกรรม ขอบคุณผู้สนับสนุนที่น่ารักของสโมสรนะครับ ซึ่งจะมีการเปิดตัวตอนพักครึ่งวันนี้
เดินแล้วหล่อครับเดินแล้วหล่อ ดีเนาะดีครับดีครับ เนี่ยก็มาเดิน ทีมไปญี่ปุ่นรวมเป็นไงบ้าง
ผมก็อยู่ดีครับ
โอเค
อยู่ดีกินดีครับ
โอเค บอลครับบอล วันนี้โอเคไหมโอเคครับ
สามแต้มเป็นของผม
นี่โอเคสามแต้มเป็นของเรานะครับวันนี้
สองชั่วโมงก่อนแข่งเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูบรรยากาศหน้าสนามกันนะครับว่าแฟนบอลจะคึกคักขนาดไหน
นี่ก็บรรยากาศโดยรวมนะครับแฟนบอลก็เริ่มมาจับจองที่นั่งกันนะครับที่สังสรรค์ของเหล่าบรรดาสิงห์เจ้าท่านะครับ จุดขายตั๋ว เด็ก ที่มีความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบก็ยังเข้าฟรีอยู่นะครับ ผมยังเข้าฟรีอยู่ไหมครับ
สี่สิบสองก็ไม่ให้เข้านะ
สี่สิบสอง
เข้าไม่ได้นะคะ
หกสิบนี่เขาไม่มีบัตร
โอเคครับ
จุดขายตั๋วจุดรับตั๋วออนไลน์และบูธผู้สนับสนุนที่น่ารักทุกท่านจะอยู่บริเวณใต้โซนซีนะครับรับรองว่ามาเชียร์สิงห์เจ้าท่าไม่อดตายแน่นอนของกินมีเพียบ
เอาอะไรมาสู้ ระยองแทบตายเลย โอ้ย
สวัสดี
โอ้โหแล้วมาตอนนี้แล้วด้วย
ยังไงดีวันนี้
อ๋อสบายใจได้ครับวันนี้ตามฟอร์มในบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับท่าเรือบอกเลย
ก็เป็นแฟนบอลอยู่สิงห์โซนบีใช่ไหมพี่
โซนบีครับโซนบีมุมตรงเลยครับผม
ครับ
ช่วงนี้รีวิวเก่ง
นี่ครับ เนื้อย่างที่โคตรถูกครับไม้ละสิบบาทโอ้ครับ พี่ได้กำไรเหรอสิบบาท
ได้ครับ
ได้ไหม
หน่อยก็เอาแล้ว
อ๋อนิดหน่อยก็เอาโอเค โอ้ดูดูสีก็หกแล้ว อืม
นุ่มครับ
นุ่มนุ่มลิ้นครับนุ่มลิ้น
ใครมาเชียร์บอลท่าเรืออย่าลืมมาซื้อพี่เขานะ
นี่ครับพี่วันนี้เชียร์แบบเป็นกลางเลยท่าเรือชนะกี่ลูก
สามศูนย์ครับ
มาดามเป้เบเกอรี่นะครับ
ของอร่อยทุกอย่างนะคะ
ใช่ครับ นี่เค้กช็อกโกแลตสี่สิบห้าบาทส่วนตัวผมชอบกินมากเลยเพราะว่ามันอร่อยอยู่เหมือนกันครับไม่หวานมากครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับหรือไม่ก็คอนเฟกครับคอนเฟกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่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 อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ชีสเค้กหน้าไหม้ครับหกสิบห้าบาทที่เราช่องอ่ะ
มีอันใหญ่บอกน้องนัดไว้แล้วค่ะ
อ๋อ
ขายดีมาก
อันนี้ขายกล่องเท่าไหร่ครับ
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบบาท
ครึ่งปอนด์
อ่าโอเคสวัสดีครับวันนี้มาเชียร์ เชียงรายหรือเชียร์ท่าเรือ
เชียร์ท่าเรือ
หนูเอานี้ก่อน
เชียร์แบบเป็นกลางเลยท่าเรือชนะกี่ลูก
สามหนึ่งแล้วกันให้เขาลูกหนึ่ง
บูธมัสมั่นนะครับก็ การตั้งเตะใหม่นะครับใบละหกสิบเก้าบาทนะครับนี่นักเตะใหม่นะครับ เตะใหม่ อ่า match day card วันนี้ครับ มีแค่สามร้อยใบนะครับสามร้อยใบหมดแล้วหมดเลยนะครับ ครับก็อัศจรรย์แต่ละอัศจรรย์นะครับฝั่งนู้นนะครับเขาเรียกว่าฝั่งโซน A นะครับขวามือหลังประตูเนี่ยเขาเรียกฝั่งโซน B ครับส่วนที่เรานั่งอยู่เนี่ยครับยาวๆไปจนถึงฝั่งนู้นนะครับเขาเรียกโซน C ครับมุมนู้นอ่ะเขาเรียกโซน D ครับหลังประตูครับแล้วก็มุมขวาสุดนู่นคือฝั่งทีมเยือนครับ
เริ่มเกมครับ
เฮ้ย โอ้ย ดุมบุยา
สรุปการแข่งขันในวันนี้เป็นการท่าเรือ เอฟ ซี ที่เปิดบ้านถล่มสิงห์เชียงรายไปได้ถึง ห้า ประตูต่อหนึ่ง นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมสนุกๆมาให้แฟนบอลสิงห์เจ้าท่าได้ร่วมสนุกกันอีกนะครับ เพียงตอบคำถามใต้โพสต์นี้ว่าเกมที่ท่าเรือเปิดบ้านชนะเชียงรายมียอดผู้ชมในสนามจำนวนทั้งหมดกี่คน พร้อมทั้งโพสต์รูปตัวเองในสนามแพทสเตเดียมแห่งนี้จะเป็นแมตช์ไหนก็ได้ โดยจะสุ่มแจกผู้โชคดีสามท่าน รับโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นนักเตะไปกันแบบฟรีๆเลย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ
นิวเป็นไงบ้างลูกแรก
ดีใจครับ
ปลดเหมือนปลดล็อกไหม
ด้วยครับว่าตื่นเต้นครับว่ากลับมาเล่นที่บ้านครั้งแรก
โอเค โอเคครับ บอล เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง
โอเคครับดีครับสามแต้มครับ
ระหว่างตอนที่เรามาเล่นเองกับกับตอนนี้เราไปของท่าเรือความรู้สึกแตกต่างกันมากไหม
ก็ผมไม่ค่อยโดนด่าครับ
<laughs>
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับที่มาร่วมเชียร์ในวันนี้นะครับเป็นเกมเปิดสนามที่สวยงามมากวันนี้แล้วก็ดีใจที่แฟนๆมากันอย่างล้นหลามครับผมในฐานะประธานสโมสรฟุตบอลท่าเรือก็ดีใจที่สามารถทำให้แฟนบอลได้มีความสุขมากในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อี พี ต่อไปรายการ One Fine Day จะพาไปตามติดชีวิตนักเตะคนไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย